สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ จะพามา ถอนมันแล้วค่ะ มันหวานรุ่นแรกที่เราปลูกตั้งใจปลูกเอาพันธุ์น่ะนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะเอาหัว แต่ก็เห็นว่าเขามีหัวนะคะ ก็เลยมาลองจะมาลองถอนดูว่า จะพอได้กินไหม อันนี้ก็คือประนอมตัดต้นเขาออกแล้วนะคะ ก็เหลือเอาไว้บ้างเพื่อที่จะจับดึงถอนขึ้นมา แต่พอตัดต้นแล้วก็มาเจอ ดูท่าทางแล้ว เหมือนจะไม่ได้กินนะคะ หัวเขาเนี่ย <laughs> น่าจะโดนแมง ตัวแมงมา กัด น่าจะตัวน่าจะโดนแมงมาเจาะแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า อ่าดูที่โคนเขาอะนะคะ คนนี้คนนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีรอยแมง แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีหัวไหม เพราะว่าไม่มีรอยแตกแยกอะไรเลย อ๋อ ตรงนี้น่าจะเป็นหัวอยู่ นี่ค่ะ มาดูกอนี้เนี่ย เนี่ย มีตัวแมงมา มองชัดไหมเอ่ย ตรงนี้จะโดนแดดนะนะคะ เพราะว่าลม ลมคุมมาไม่ถึงตรงนี้ ตอนนี้คือว่าแดดร้อนแล้วนะคะ ประนอมออกมาก็ เอาร่มมาด้วย ร่มที่ไปใช้ใช้ไปใช้ตอนที่ไป ขายข้าวโพดอะนะคะ เป็นร่มใหญ่หน่อย ก็เลยเอามาปักไว้ อืม เจอตัว <laughs> เจอตลอด ทำอะไรตรงไหนก็เจอตลอด มีตลอดเหมือนกันทุกที่จริงๆอย่างว่า <laughs> ไปอยู่ทุกที่เลยค่ะ เราลองมาดูหัวมันของเราดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าลองจากกองนี้ก่อนเลย อึ๊บ อึ๊บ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  โอ้ยหัวนั้นทำไมไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องลองตามไปขุดดูแล้วว่ามีอะไรไหม โอ้โห <laughs> ดูท่าทางเหมือนหัวจะพอน่าจะได้กินที่ไหนได้ ดูสินี่หัวเล็กๆน้อยๆเอง <laughs> นี่ <laughs> อ่า หัวนี้โตนิดนึง อ่า หัวนี้ก็พอ พอได้อยู่นะคะ อ่า มาดูก้อนนี้ ทำไมเขาเป็นเส้นๆไปเยอะจัง นี่ค่ะ หัวเล็กๆนะคะ สรุปแล้วน่าจะมีแต่หัวเล็กๆนะคะ อ่า อันนี้มีแต่เส้น อุ้ย ลืมหยิบพั่วมาด้วย อุ๊ย หัก อ้า แต่ก็โดนตัวแมงกินนะคะเนี่ย แมงลงไปแอบกินอยู่ข้างล่าง นั่น นี่นะ แมงลงไปแอบกินอยู่ข้างล่าง มองดูข้างบนเหมือนว่าไม่มีนะ ตัวแมง สงสัยว่าจะไม่ได้กิน จะไม่ได้กินนะคะ มันตรงนี้ เราก็ปักลมตรงนี้พอดีซะเลย โอ้ย เนี่ยค่ะ ก็โดนแมงกินอีกแล้วค่ะเนี่ย ตัวคาอยู่กับหัวมันอยู่เลย <laughs> นี่ค่ะ ตัวแมง ตัวแมง เดี๋ยวอีกสองกอจะเป็นยังไง ตรงนี้เนี่ย น่าจะยิ่งเสียมาก เสียหนักเลย เพราะว่าเห็นมีตัวแมลงอย่างชัดเจน โอ้ เราลืม เราตั้งกล้องเปิดหมุนอัตโนมัติไว้ เวลาหันไปหันมามันคงหมุน ผิดท่าผิดทางไป <laughs> แน่ๆเลย <laughs> จะยังไงดีล่ะทีนี้ เดี๋ยวอ่าขอยุติไว้ตรงนี้ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้าง <laughs> ถ้ามันพอได้ก็จะเอา ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวถ่ายใหม่ละกันนะคะเพื่อนๆ
มาต่อกันค่ะเพื่อนๆ
ก็ไปดูแล้วก็โอเคใช้ได้อยู่ไม่ได้ตีลังกานะคะ ก็น่าจะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวก็เอาไป <laughs> ตัดต่ออีกทีนะคะ นี่ค่ะเราจะมาดูกอนี้กัน โอ้ย หัวใหญ่ แต่ก็น่าจะโดนแมงกินค่ะ หัวใหญ่แต่ไม่ยาวนะ หัวกลมๆ แต่เนี่ยค่ะ มีรอยตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าแมงกินไปเยอะถึงไหน มีมดด้วย โอ้โห หัวนี้ก็โดนกิน <laughs> สรุปแล้วสงสัยคนจะไม่ได้กินนะเนี่ย มาดูที่กอสุดท้ายกัน อืม กอสุดท้ายก็มีหัวเดียว หัวกลมใหญ่ นี่นะคะ เห็นไหม มีมด มีมด นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกัน กล้องจะมองเห็นไหมนะ หัวนี้ไม่ได้แน่นอน <laughs> นี่ หัวนี้เป็นขนาดนี้เลยค่ะ โดนสะพรุนเลย นี่ค่ะ ข้างในพรุนเลยค่ะ เดี๋ยวลองมาดูหัวนี้สิ ก็น่าจะพุ้นอีกเหมือนกันนะเนาะ อืม นั่น นี่ค่ะ โดนกินหมดเลย สรุปแล้วก็คือ ตัวตัวแมงใต้ดินมากิน อืม แต่ก็โอเคค่ะ เหลือทั้ง ทั้งด้านหัวเอาไว้หน่อย ทางนี้โดนกินด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ไม่มีโดนกินนะคะ พอได้เอาไปชิมค่ะ <laughs> ดูลองลองดูที่หัวใหญ่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อุ้ย โดนคือโทรศัพท์ นี่นะคะ หัวใหญ่ หัวใหญ่ก็โดนเจาะไป อืม น่าจะทะลุไหมอ๋อ ไม่ทะลุนะคะ แค่นี้ สิ้นสุดแค่นี้ น่าจะไม่มีรอยทางอื่นอีก ก็พอได้ เอาไปชิมนะคะ ว่าจะเป็นยังไง รสชาติ จะเป็นอย่างไร หัวนี้จะเป็นไงนะ <laughs> ก็โอเคนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้น่าจะเสียเยอะมากเลย เกินแปดนาทีแน่เลยคลิปนี้ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ